สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ มาทำการติดตั้งโซล่าปั๊มน้ำนะครับปั๊มซับเมอร์เติมลงสระแล้วก็ปั๊มหอยโข่งดูจากสระขึ้นแทงนะครับ ให้กับ คุณครูแอดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ส่วนของปั๊ม ซับเมอร์นะครับบาดาลนะครับบ่อบาดาลขนาด 5 นิ้วครับผมนะครับลึกทั้งหมด 34 เมตร ผมหย่อนไปที่ 7 ท่อนนะครับปั๊มขนาด 1 แรง DC brushless นะครับอันนี้ปั๊มของพี่หมีโซล่าเซลล์หรือว่า AEC Brand นะครับได้ test ปั๊มไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มันเย็นแล้วครับเกือบ5 โมงเย็นกว่าแล้ว ปั๊มก็ไม่ได้ทำงานแล้วปิดไว้ด้วยนะครับ ปิดไว้แผงอยู่ด้านบนครับผมแผงอยู่ด้านบนปั๊ม2ชุดแผง6แผงนะครับ ชุดละ3แผงนะฮะ ปั๊มก็เติมออกคลองข้างสวนได้นะครับทำวาล์วไปนะฮะแล้วก็ไปเติมลงสระนู่นนะครับ ลงสระนู่น ข้างหน้าจะเป็น ตัวนี้นะครับ ลงสระทั้งหมดเลยนะฮะลงสระทั้งหมด นะครับ แล้วก็ปั๊มหอยโข่งครับ อันนี้ test น้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอน test น้ำกัน นี่มากับพี่ระนะครับ ช่องวิถีบ้านๆ Channel ครับผมเป็นช่างเทคนิคนะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว <laughs> นะฮะก็ ตัวนี้น่ะท่อดูดอยู่นู่นนะครับ อันนี้ใส่หลังคาให้นะครับสำโครงใส่หลังคากันฝนสาดอะไรให้นะครับ อนาคตถ้ามันยังสาดมากก็บังข้างนี้ได้เลยนะครับ
จับซ้ายผมติดนะ ไว้บนหลังคาเลย
นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ต่อสายอันนี้เทสน้ำอยู่ ครับ นะฮะท่อ2 นิ้วนะครับ แรง นะครับ ตัวนี้ใช้สปริงเกอร์ได้นะ แต่บอกไม่ได้ว่ากี่หัวนะครับสปริงเกอร์เล็กๆนะครับ ได้อยู่นะครับ แล้วก็เติมขึ้นถังไว้ท่านคุณครู นะครับ เติมขึ้นถังตอนนี้ขึ้นถังเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เดินลูกลอยมานะครับ แต่ว่าทางครูยังไม่ได้ ทำระบบ ติดวาล์วจำน้ำนะฮะ ครับ นะครับ1แรงครับผมเฮนดูโร นี่ก็เทปูนแล้วก็ทำโครงให้นะครับมุงหลังคาให้เรียบร้อยนะครับพิระเป็นคนจัดการนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ช่องวิถีบ้านๆ Channel นะฮะ
ฝากเนื้อฝากตัว
ครับ
<laughs> เจอกันทุกงาน
นะครับช่างวิทย์ก็ไม่ว่างมาแล้วนะครับมาวันเดียวเติมขึ้นแท้งครับหอยโข่งแท้งความสูงประมาณ ปลายท่อที่ประมาณ4เมตรกว่าเนาะพี่ละ ปลายท่อนู่นเลยประมาณ4เมตรกว่านะครับเกือบ2ท่อนน่ะ 4กับมา5เมตรนะครับ5เมตร
อันนี้ไม่ได้ทำ
นะครับ
กดตรงนะครับ
อันนี้
มีไว้แล้ว
คุณครูทำไว้แล้วนะครับผมมาเดินระบบให้แล้วก็ติดลูกลอยด้านบนมีสายลูกลอยโยงไปที่ในส่วนของ ที่พักนะครับที่พัก ติดลูกลอยให้ปั๊มเติมเต็มถังก็ ปั๊มก็หยุดทำงานนะครับลูกลอยจากของปั๊มหอยโข่ง DC brushless ตัวนั้นของ Enduro นะครับปั๊มหอยโข่งท่อน้ำออก2นิ้วท่อดูด2นิ้วนะครับ นี้ไปดูในส่วนของ control กัน นี้ห้อง control ครับผมนะฮะมี2ชุดนะครับ control นี้มี2ชุดตัวนี้ของ หอยโข่งครับหอยโข่งนะฮะตอนนี้ปิดการทำงานไว้นะครับเพราะว่าคุณครูยังไม่ได้ใช้งานตอนนี้ นะครับก็ปิดเรียบร้อย ในตู้ประกอบด้วย ตัว control ปั๊มนะครับตัวนี้ของ AEC Brand นะครับ1แรงนะครับ DC brushless นะครับแล้วก็ position กันฟ้าเบรกเกอร์แผงนะครับ ก็มีตัวนี้ port ต่อ terminal ของที่เราจะต่อแผงเข้ามาแล้วก็มีลง ground ไปเข้ารางไวเวนะครับขึ้นไปตามจุดต่างๆนะฮะ อันนี้ ตัวนี้ ของ ground ร่วมครับ bar ground นะครับตรงนี้ นี้ของปั๊มหอยโข่ง นะครับปั๊มหอยโข่งในก็เหมือนกัน1ชุดก็จะมีตู้ control ของ Enduro ตัวนี้นะครับแล้วก็มีการต่อ ground ทั้งหมดนำเอาไว้ใช้ทั้งหมดนะฮะ terminal ต่างๆนะครับปั๊มต่อตรงนี้นะครับแล้วก็แผงตรงนี้แล้วก็ ground ลูกลอยนะครับลูกลอย2เส้นไปลูกลอยเนี่ยก็ต่อลงรางแล้วก็ไปที่ตามจุดต่างๆ position กันฟ้าเบรกเกอร์ DC ครับผม ตู้ ใส่ตู้ล็อกไว้นะฮะ นี่คือในส่วนของ ตู้ control นะครับตู้ control ก็ขึ้นไปนู่นนะฮะ รางนู่นต่างๆเรียบร้อยดีครับผม2ชุดตัวนี้2ชุดเรียบร้อยดีนะครับ ทีนี้ไปดูสวนนิดหน่อยนะฮะ อาจารย์ก็เนี่ยทำมาแค่ปีกว่านะครับดูได้ขนาดนี้เลยนะฮะเนี่ยชื่อสวนอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับส่วนพ่อรอลูกเกษียณนะฮะตรงนี้ ดูแบบ พืชพันธุ์แบบดีมากเลยปีกว่าเองแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะดู กล้วยเน้นกล้วยท่านอาจารย์คุณครูปลูกกล้วยไว้ก่อนเพื่อปรับสภาพดินแล้วกล้วยก็กำลังสวยตอนนี้ กำลังสวย อันนั้นเสียง คุณครูเติมดูดน้ำออกจากแปลงนานะครับ ดูดน้ำออกจากแปลงนานะครับเครื่องสูบพญานาคนะฮะตัวนั้น จุดนี้จุดเผาถ่านครับผม นี่ครับยาวไปนู่นเลย นู่นนะครับ ต้นกล้วยกำลังสวยนะครับ ชุดนี้ทำงานเฉพาะกลางวันนะครับผม ปั๊มหอยโข่งติดลูกลอยแต่ว่าปั๊มซับเมิร์สไม่ได้ติดเพราะว่าซับเมิร์สเติมลงสระอยู่แล้วนะครับเติมเรื่อยๆเติมทุกวันอยู่แล้วนี่ฮะหอยโข่งทีนี้เวลามันเติมเต็มแท้งเนี่ย มันก็จะตัด เวลาน้ำลดมันก็จะสั่งทำงานเองนะครับทำงานเฉพาะกลางวันนะฮะ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับ ซับเมิร์สท่อ น้ำออก 1.5 นิ้วครับผมท่อน้ำออก 1.5 นิ้ว เมื่อกี้เดินไปจุดโน้นแล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็ดินเนี่ยจะเป็นดินกรวดเลยนะครับดินกรวดเลยนะครับแต่ว่าการเพาะปลูกเนี่ย ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ อาจารย์บอกว่า เตรียมทำไว้ช่วงเกษียณนะครับนี่ก็คือการ เตรียมตัวช่วงเกษียณสำหรับสายนี้สำหรับอยาก ทำเกษตรมี สวนเล็กๆนะครับอยู่ใกล้บ้านนะครับมีที่พักที่พอจะ แบบว่าอยากมานอนที่นี่ก็นอนได้มีน้ำใช้มีไฟใช้นะฮะดูกล้วยกำลังสวยเลย นะ เริ่มปลูกมาปีกว่าครับผม นี่ สระก็ มีนาข้าวด้วยฝั่งนู้นนะครับบริเวณนั้นนี่บริเวณสระนะครับเนี่ย ก็มีปลาธรรมชาติมีอะไรอยู่เยอะแยะเลย นะฮะ ท่านติดตามผมทาง YouTube นะครับก็เลยติดต่อให้มาทำระบบให้หน่อยนะฮะทำระบบให้หน่อย นะฮะ โหตะไคร้เต็มเลยครับรอบข้างเนี่ยตะไคร้ครับเนี่ย นู่นนะฮะ ก็ถือว่า เริ่มทำตั้งแต่ก่อนที่จะเกษียณนะครับพอเกษียณตามที่ เวลาก็มี เป็นรูปเป็นร่างไปแล้วนะครับไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ อยาก มีแบบนี้นะครับก็เริ่มต้นทำได้เลยนะครับไม่ต้องรอที่จะเกษียณแล้วค่อยมาทำเดี๋ยวจะเหนื่อยเอาตอนนั้นนะครับ <laughs> เริ่มปลูกยิ่งช่วงวัยรุ่นอย่างผมเนี่ยนะครับปลูกไว้เลยนะครับแบบเนี้ย พอเรากว่าเราจะ แก่ตัวไปนะฮะเราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยตอนที่เราแก่อีก นะฮะ เป็นไอเดียครับผมกับหลายๆท่านนะครับระบบน้ำโซล่าเซลล์โอเคครับผมวันนี้พามาดูระบบนะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับระบบโซล่าเซลล์นะครับหรือว่าการใช้ชีวิตของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ